สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับช่อง มาดามหลีดอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้มา อัปเดตให้เบิ่ง แมงพี่น้องเอ้ยได้สองมื้อแล้วเบิ่ง พุ่น ดำคือลืออยู่นี่มีแต่แมงเด้อพี่น้อง หลายคัก ไปอั่น มื้อนี้ออกทำงานเลยพี่น้องไปขายของเพิ่งเข้ามา เลยมาถ่ายให้เบิ่ง นะ เบิ่งมันขึ้นมาอยู่ใน ลูกขางเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆคือหมด เอาน้ำ นี่น้ำ เอาน้ำไปให้มันกินพี่น้อง กับ ตำหัวอาหาร บ่ได้มีเครื่องบดก็เลยตำเอา มีแต่แมงเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นมดเด้นี่ แมง อยู่เยี่ยอยู่เยี่ยหลายคักพี่น้อง คันมันใหญ่ขึ้นมานี่โอ้ย ได้หลายโลเด้นี่ มีแต่แมงทั้งนั้นเด้อพี่น้อง ยังแตกบ่ทันเบิดอยู่ อันนี้ มองเอาเอาไข่มันพี่น้องท่านได้แตก ซุ่มยังแตกบ่ทันเบิดก็มี มันก็คอยแตกออกเรื่อยๆ แนวไหน้ำ แนวไหน้ำไก่น้อยก็เอาอันนั้นมาใส่กระดาษทิชชู่ใส่พี่น้อง เอาไว้ให้มัน กินน้ำ หัวอาหารก็กองไว้นี่เลยพี่น้อง ตำเรียบร้อยกองไว้ ให้มันกิน เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ยไปขายของกับมื้อนี้ผัด มองไปขายน่ะผัดเขาผัดหยุดมื้อนี้เงินเขาออกโอ้ยไป บ่ได้เบิ่งเลิกเบิ่งยามพี่น้องเอ้ย รถแล้วก็ออกไปเลย ก็เลย บ่มานปานใดมื้อนี้พี่น้อง บ่เป็นหยัง กะ มื้อใหม่ยังมีนะพี่น้องเนาะ ทำงานจังซี่แหละมื้อใดมื้อบ่เด้อพี่น้องขายของก็ได้ แม่นสิได้ซุมื้อเด้อ มื้อมานมื้อบ่มาน สู้ไปนำกันนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อผู้ท้อกับอัน โควิดนั่นก็ได้ บ่ต้องท้อพี่น้องสู้ไปสักมื้อมันต้องเป็นมื้อของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คันท้อมันบ่ได้หยังเด้อพี่น้องต้องท้อ สู้ มันต้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อผู้บ่มีอันเบิดกำลังใจผู้ท้อถอยนะพี่น้อง ท้อได้แต่ว่าอย่าถอยพี่น้อง สู้ไป สู้ไปนำกันสักมื้อหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราพี่น้อง คนเฮาน่ะมันมีดวงขึ้นดวงลงมันบ่บ่คือกันดอกพี่น้องเอ้ยแข่งอิหยังแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้ดอก ผู้มาช้ามาไวผู้มาตอนเฒ่าก็มีผู้มาตอนหนุ่มก็มีก็สร้างเขาเถาะผู้เข้ามาไวก็มาไวก็เบิดไวพี่น้องเอ้ยผู้มาทีหลังก็บ่เบิดง่าย <laughs> บ่ปลอบใจผู้เจ้าของคือกันแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเลี้ยงแมงไว้เหลือขายก็ได้กิน
แล้วนั่งแล้ว
กินเหลือกินก็ไว้ขายพี่น้องเอ้ยบ่รู้สิได้ส่ำใด
แล้ว
อืมขายของก็บ่หมานคือว่าแหละ
บึนบึนเร็ว
โควิด
นั่งแล้วบึนบึนเร็วบึน
นี่แหละ
บึนบึน
หลายคักเห็นหน่อยๆยังสิหน่อยๆยังสิว่ามันบ่หลายเด้อพี่น้องบ่เทื่อมันใหญ่มากนี่มันแน่นสิเอาแผงไข่มาลงอีกนี่ถ้าเอาถาดนี่ออกก็สิเอาแผงไข่มาลงพี่น้องขนาดนั้นมันมันมันหลายๆมันก็ตายพี่น้องมันต้องหาแผงไข่มาเลี้ยง
ไปบึนบึนเร็ว
นี่แหละฮะเสริมเติมไปพี่น้องเอ้ยสู้ไปนี่แหละคนเฮายังหายใจอยู่ก็สู้ไปนะพี่น้องมีมือมีขาครบสามสิบสองก็สู้ขนาดผู้เพิ่นนั่นบ่มีครบคือเฮาเพิ่นยังสู้นะพี่น้องบ่ต้องท้อถอยเด้อพี่น้องเด้อมาดามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องสู้ไปสักมื้อหนึ่งมันต้องเป็นวันของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่อันลำเอียงดอกเทวดาก็ได้เพิ่นก็สิแนมเห็นอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นสิเห็นช้าหรือเห็นไวแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นยังเห็นคนอื่นอยู่ทันได้เห็นเฮาเฮาก็อดเอาพี่น้องอย่างน้อยก็สิเห็นเฮาเองแหละเฮาก็รอเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าผู้ท้อถอยกับชีวิตก็ได้มาดามก็ท้อคือกันจ้าแต่บ่ถอยเด้อพี่น้องสู้ไปเด้อจ้าคิดว่าจักเบิดนึงมันต้องเป็นวันของเฮาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็สงสารเฮาสู้ๆเด้อพี่น้องสู้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกนี่มาอัปเดตให้เบิ่งว่าธุรกิจพอเพียงพี่น้องขายของแหน่อันเลี้ยงแมงไปนำพี่น้องเอ้ยพอได้เงินให้สองสมุนหน่อยนี่เบิ่งนี่สมุนหน่อยนี่พี่น้องคุณตำโคกตำสากเขาเลยสวัสดีจ้าก่อนเร็วๆสวัสดีจ้า นั่นน่ะ หวดน่ะ อือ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 เป็นหวัด สองสาวนี่แหละพี่น้อง หาได้ก็สิให้สองนางนี่แหละกินพี่น้องเออ อย่าเฮ็ดลูก คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าคันมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เด้อจ้าส่งมาดามหลีดเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ
เอ้ยมันที่ออก
อย่าไปเฮ็ดมันมันจะอันออก
ตายแล้ว
หลาย อันเห็นดำๆนี่
กู
มีแต่แมงเด้อพี่น้องเต็มอยู่อย่าอุ้มน้องขึ้นมา
น้องอย่าเพิ่ง
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก็นะจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแพ้วสวัสดีค่ะ